30 บาทถ้าตักนะไม่ได้ทุน40ขึ้นไปค่อยยังชั่ว ยายไม่ได้กำไรไม่ได้ทุนด้วย ยายเลยขาย40 50ถึงจะได้ทุนได้กำไรกำไรไม่มีเพิ่มขึ้น มีแต่น้อยลงของมันแพงมาก เมื่อเช้านี้จะไปซื้อใบต้องโอมาผัดปูนะ130โอ้โหมันทำไมแพงขนาดนี้ ต้นหอม มัดหนึ่งอ่ะ ไม่สวยนะ90 บาท สวย150ซื้อต้องซื้อไม่สวยมาถึงจะได้อะไรทำถึงจะได้กำไรไม่งั้นไม่ได้กำไรหรอก เมื่อเช้านี้ยายไปตลาด 4,000 ยังเผื่อค่ารถอีก200ยังมายิ้มตะเปียกอีก200เลยของมันแพงมาก30 บาทถ้าตักนะไม่ได้ทุน40ขึ้นไปค่อยยังชั่ว ยายไม่ได้กำไรไม่ได้ทุนด้วย ยายเลยขาย40 50ถึงจะได้ทุนได้กำไรกำไรไม่มีเพิ่มขึ้น มีแต่น้อยลงบางคนที่คนแก่แบบเราเนี่ยเขาก็บ่นอ่ะเขาคือว่าเขาเคยได้กินของถูกๆใช่ไหมแล้วเขาไม่รู้อ่ะราคาเดี๋ยวนี้ของมันแพง เขาบางทีก็บอกโอ้แค่นี้เหรอบอกจ้ายายของมันแพง แล้วเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ต้องย่อมรู้ว่าของแพง ตอนนี้70นะก็ได้700แล้วได้บัตรประชารัฐ200แต่เราไม่ได้ดูถูกเงินนะมันก็ดีอ่ะแต่ว่าถ้าเราของถูกขึ้นมาเนี่ยเรายัง ไอ้นี่ได้ช่วยขึ้นอีกเยอะเลย
เอาอะไรเปล่าจ๊ะ ไม่เอานะ
ก่อนจะถึงตลาดนัดบางทีออกมา3 โมงก่อนจะถึง5 โมง
ป้าไปปูเปล่า
มีอาปูอะไร
เอาสองปูอ่ะ
ได้ อันนั้นกะเพรากบ
นั่นนู่นน่ะ
อันนี้ก็ ยำกบ ยายหยุดมานานเลยอ่ะยายเพิ่งจะเริ่มขายคนอ่ะเขาก็เริ่มหยุดกันเยอะขายเขาก็หยุดกันเยอะ แต่เขาไม่รู้จะทำอะไรกินอ่ะ ก็ต้องมา อาชีพค้าขายของเราเป็นหลักไง เราก็ต้องมายึดอาชีพค้าขายได้มากได้น้อยเราก็ต้องหยวนยายใช้ทำแค่ไหวอ่ะยายทำไหวยายก็ทำยายทำไม่ไหวยายก็ไม่ทำ เพราะว่าลูกเขาก็ให้กินเรา ให้เรากินมั่งอะไรมั่ง